Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้โห วงนั้นก็สวยวงนี้ก็สวยวงนู้นก็น่าสนใจโอ๊ยไม่เหมาทีละวงเหมายกถาดกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกงี้ค่ะว่าคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะเป้เก็บกดมากเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้ช็อปมานานนะคะ วันนี้ค่ะเป้รายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบเลยพาคุณผู้ชมมากันที่ Beauty Gems Pop Up Store ที่เซ็นทรัลชิดลมแห่งนี้นะคะ มาชมของสวยๆงามๆกัน เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าค่ะว่าเทรนด์เรื่องของเพชรปีนี้น่าสนใจยังไงกันบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ สวยจังเลยอันนี้ก็เอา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  ว่าแต่ว่าถ้าเหมาหมดนี่กระเป๋าจะฉีกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
ถ้าอยากได้เพชรน้ำดีคุณภาพคับฟ้าล่ะคงต้องให้เจ้าพ่อเพชรอย่างคนหนึ่งล่ะเขาแนะนำแล้วล่ะครับ
โอ้ช่วงนี้ค่ะคุณหนึ่งค่ะคอก็โล่งค่ะนิ้วก็โล่งค่ะข้อมือก็โล่งค่ะเลยต้องแบบมาหาของสวยๆงามๆดูในงานนี้เลยค่ะ
นี่มีเตรียมเตรียมนิ้วไว้ให้แล้วนะครับ
มีเตรียมมาเลยค่ะอุ้ยคุณผู้ชมค่ะ
ใส่แล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะ
สวยมากใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใส่ได้เลยครับเมื่อกี้บอกคอโล่งแหวนโล่งเลยเดี๋ยวจัดแหวนให้ก่อนนะครับ
คอโล่ง โอ้ยคุณผู้ชมค่ะมือไม้สั่นค่ะวันนี้ค่ะในงาน Beauty Gems ค่ะมีอะไรเกิดขึ้นที่งานนี้บ้างคะ
ก็เริ่มกันที่ต้นปีเลยนะครับ ก็จัดงานนะครับเป็น Pop Up Store นะครับต้อนรับเทศกาลหลาย ๆ เทศกาล
ค่ะ
ที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามา
ค่ะ
ส่งความสุขจัดที่เซ็นทรัลชิดลมชั้น สาม ครับ
ยังไฮไลท์ของงานในวันนี้มีอะไรบ้างคะ
วงที่ใส่อยู่เนี่ยมูลค่ามหาศาลนะครับ เป็น Star Sapphire
มหาศาลเลยเหรอคะ
เป็น The Star of Beauty Gem เป็นไพลินนะครับ น้ำหนักเกือบ เจ็ดสิบ กะรัตแล้วก็ที่สำคัญล้อมด้วยเพชรสวยงามทั้งหมดก็นำมานะครับ เพื่อเป็นแสงส่องสว่างนำทาง ให้พวกเรานั้นมีความสุข
เหมือนกับตอนนี้ค่ะตอนนี้เป็นรู้สึกแบบมีความสุขมากๆเลยค่ะอยากจะแบบอวดลงแบบ story มีท่าแนะนำยังไงดีท่าไงดีคะ
ต้องอย่างนี้ โอเคนะคะ
อย่างนี้เลยนะคะ
อ่า
คนหนึ่งโอเค ผมก็เคครับ เอาพักสักครู่และช่วงหน้าไปชมการช็อปเพชรของท่านอื่นๆกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับสองสาวกันต่อละกับความชื่นชอบเครื่องประดับเพชรล่ะใครจะเอาอะไรมาโชว์กันบ้างอ่ะตามไปชมกันครับ
โอ้โหคุณหมอคะวิบวับวิบวับวิบวับเหลือเกินค่ะคุณหมอคะที่คอวิบวับแล้วที่หูยังไม่ค่อยเห็นเลยค่ะคุณหมอคะ
ต้องต้องเปิดใช่ไหมคะ
อ๋อต้องต้องอย่างนี้นิดนึงใช่ไหมคะทุกวันนี้ได้มีโอกาสโชว์เพชรบ่อยไหมคะ
ต้องเปิดแผงหน่อย ต้องบอกว่ามันอีเวนต์มันก็มีให้โชว์น้อยลง
พออีเวนต์น้อยอยู่บ้านแต่อยากโชว์เพชรทำไงคะอย่างนี้
ต้องถ่ายรูปลงโซเชียลคิดว่าเราก็อาจจะใส่เพชรถ่าย TikTok อะไรอย่างนี้
อยากเห็นภาพโชว์เพชรเก๋ๆอยากเห็นนะโชว์ยังไงให้ดูพองาม
ถ้ากลีบหูอย่างเมื่อสักครู่แค่นั้น
เม็ดใหญ่มาก
เบาๆค่ะ
และอย่างสร้อยที่ใส่วันนี้ล่ะคะ
คือสร้อยเนี้ยมันเป็นสร้อยที่คือพอใส่ออกมาปุ๊บมันก็คือจบแล้วไงคะแทบไม่ต้องจะใส่อะไรเพิ่มแล้ว
คุณหมอแยมค่ะเพชรที่คอกับที่ต่างหูคุณแย่งตาดิฉันอีกแล้วค่ะ
อืมสวยไหมคะ
โอ้โหคุณค่ะคือคุณคุณกลัวดิฉันเห็นไหมถนัดคุณต้องแบบมีการขออีกสักทีอะ
ใช่ไหมคะสวยสวยไหมคะสวย
เรียกว่าแบบ Diamond is a girl best friend เลยไหมคะสำหรับคุณ
ก็คือใส่ชุดอะไรถ้าเกิดว่าเพชรสวยก็คือจบเลยค่ะ
ค่ะ เพชรสวยแล้วคนต้องสวยด้วยไหมคะ
สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
ชิ้นที่ชอบที่สุดล่ะคะเป็นชิ้นไหน
ที่ชอบที่สุดก็คือแบบคุณพ่อทำให้เป็นแบบต่างหูไพลินมีแหวนคู่กันด้วยล่ะคือให้มาตั้งแต่สมัยเรียนเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีคุณค่าทางจิตใจเพราะว่าเหมือนเขาให้เป็นแบบสอบเข้าแพทย์ได้แล้วเขาก็ให้
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้แบบอยากจะได้แบบท่าโชว์แบบสวยๆจะโชว์แหวนโชว์สร้อยหรือว่าจะโชว์ตัวเราเองก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ